ไม่ใช่ใช่พี่ล็อกหัวแค่คนเดียว
งั้นก่อนครับ150ครับ
นั่นแหละครับทุกคนเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุการณ์ ของเมื่อคืนนะครับ การยัดหินเอจิ3ปืน 12 ดอตุนนะครับเล็บ 75 ด้วย จะมาดูนะครับว่าจะบวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะดีดีก็ใช้ถ้าไม่ดีก็ขายแดก
ใครมา
บวกสามยัง <laughs> ยัง เดี๋ยวโอน เดี๋ยวครับ มันมีอันนี้อันนี้ อันนี้ แปะเลขไว้หน่อย มันเท่าไหร่นะ ยัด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 อะไรก่อนนะครับพี่เนยพี่เนยยัดอะไรก่อน ยัดปืน ปืนปืนปืน ปืน
หลังจากเกมนี้ต่อสัญญานะครับ แบบว่าทุกอย่างก็แพงขึ้นมาก
เฮ้ยยัดทีเดียวเลยเหรอ ไอ้เหี้ยทีเดียวเลยเหรอ
กลัวใจไอ้เหี้ยไม่ให้ลุ้นเลยทีเดียวเลยวะ
ไอ้เหี้ยมึงรีบไปไหนเนี่ยไอ้ควย ไอ้เหี้ยมึงรีบไปไหนเนี่ย มึงรีบไปตีเอลอ่ะเนี่ย เฮ้ยมึงไม่ให้กูลุ้นเลยเหรอ
นางเล่นแอลได้วยเหรอคนเนี้ยนะ
ไอ้เหี้ยเอามาถึงแบบว่าเปิดมาอะไรนะไม่ให้ตายทีรูคือแบบให้ตายทีเดียวอะไรเงี้ยเหรอ ไอ้เนี่ย
นางเล่นแอลอะนะ
ทีเดียวเลยดิวะ
น่าจะมั้งครับ ใช่ใช่ครับ
นางบอกเล่นแอลเหรอ
ไม่ต้องลุ้นไอ้เหี้ยตายรอบเดียว เดี๋ยวนึกว่าจะให้ลุ้น เอาชุดให้ดู
รอขำแล้วนะ
เอ้า เอ้า18ตายทีตายที เดียวของจริง
เออ
โอ้โห
ไม่มีเจ็ดด้วยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์4 4 4โอ้โห
ไอ้เฮ้ย กูแดกอะแดกละสี่อะไรนะตองสี่อะ
ไอ้เหี้ย
ครับ ไอ้เหี้ยเออ คือดวงคนโดนคนก่อนก็ได้19ดวงคนนี้ได้18ไอ้สัตว์
แต่ที่กูยัดให้ลูกค้าเมื่อวานเลยเอิร์ธ
โอ้ย เหี้ยไม่แบบ แต่ละคนก็แบบว่าอุตส่าห์เปลี่ยนคนมายัดแล้วเนี่ย
นี่ไงกูยัดให้ลูกค้าเมื่อวานนะรูแรกได้9เลย
พี่เกมไปนี่ไปซื้อตำรามา
<laughs> นอกจากกูจะไม่มีทำลายแล้วกูไม่มีจิวด้วยตอนนี้
<laughs> ทะเลไม่เคยจะยัดดีเลย ไม่ทันแล้ว อีพี เท่าไหร่ว่า70แตก
ปืน ไม่เท่ายานุสักเลยมั้งอะ ก็แหกตรงปืนเนี่ยไอเล็บแพงๆเนี่ยโดนหมดอะ เล็บแพงๆอะยัดได้เหี้ยหมดอะจริงหมัดกูก็เป็นเอ้า
โอ้ยพูดไม่ออก มันเลิศเกินอะดิแล้วมันตอนนี้คือมาร์กหน้าอยู่
อย่างเงี้ย
บอกเลยเอิร์ธที่ไหนเล็บแพงอะเกลือเชื่อกู
แล้วแพงทุกอันไง
ไม่ปืนมันแพงไงปืนมัน300 กว่าไง
ก็จะบอกว่ายังดีกว่าเนอะอนุสักว่าอนุสักได้16ป่ะ
เฮ้ยไม่ต่ำขนาดนั้น
โอ้ยเขาจะถามอะไร
เดี๋ยวเราดูชุดเพราะว่าชุดอันนี้มันไม่ได้เลข35อันนี้มันเลข70สเตย์มันดีกว่า โอ้ยเหี้ยเครียดเลยว่ะเหี้ยกูเครียดแทนเลยว่ะ
กูยัดหมัดเล็ก80กูยัด4ได้17
ที่กูเครียดแทนเลยว่ะพี่